ครับสวัสดีครับเข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี วันนี้ก็เป็นวันที่สี่เดือนเมษายนวันนี้ก็เป็น มาพิธีเชงเม้งซึ่งเป็นประเพณีธรรมเนียมของจีนเป็นการไหว้บรรพบุรุษ บุตรหลานที่มีความกตัญญู วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ สุสานสุขนิรันดร์เขาถ้ำเสือวันนี้ก็มาไหว้เตี่ย หินแซ่ตันกับอาม่าเสงี่ยม ตะเพียนทอง วันนี้ ลูกหลานญาติพี่น้องก็พากันมาไหว้นี่คือเป็น ประเพณี วัฒนธรรม ของจีน ลูกหลานชาวจีนที่มา อาศัยถิ่นเมืองไทยอยู่ ตอนนี้ก็อยู่ที่เขาถ้ำเสือ เขาถ้ำเสือคือเป็นสุสานสุขนิรันดร์ วัดเขาถ้ำเสือ ซึ่งเป็นดินแดนแห่งสุพรรณภูมิ ตอนนี้คือเป็นดินเก่าเขาถ้ำเสือดินแดนแห่งโบราณ กับการที่มาไหว้บรรพบุรุษ ซึ่งเป็นประเพณี ธรรมเนียมของ จีนเรา นี่คือเป็นสุสานเป็น
หนึ่ง หนึ่งสองสาม ครับสวัสดีครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องที่มา ส่งน้องนะครับหรือว่าไหว้บรรพบุรุษของท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ท่านใดที่มีอาหารหวานคาวนะครับ ที่จะ ถวายพระคุณเจ้าช่วงเพลนะครับ ก็ประมาณสี่โมงนะครับพระคุณเจ้าก็คงมาถึงสุสานสุนิรันดร์นะครับ หรือว่าท่านจะ ทำบุญด้วยปัจจัย ร่วมกับทางด้านสุสานสุนิรันดร์ก็ขอเรียนเชิญนะครับ นะครับตอนนี้ก็ เวลานั้นก็สามโมงห้านาที นะครับ ท่านก็แพ็คเลยครับอาหารหวานคาวนะครับใส่ถุงนะครับเดี๋ยวก็พระคุณเจ้าท่านก็จะมาสวดมนต์นะครับ
สวัสดี ลุงมนสวัสดี
อ่าตอนนี้ก็ เวลานั้นก็ใกล้เข้ามาทุกขณะ
ลุงบุญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีค่ะ กำลังบอกดูฉอยนับดาวนับเดือนอยู่
หรือว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าจะทำบุญร่วมกับทางด้านสุสานสุนิรันดร์ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
<laughs> แดดร้อนๆน่ะ
นะครับก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ
ก็เลยกั้นไว้
อันนี้รถของเราหมดเลยใช่ไหมสามคันตรงนี้โอเคขอจอดตรงนี้
ครับก็คือวันที่สี่ เมษายนนะครับ
รถไม่เยอะหรอกวันนี้คนมันสุดท้ายแล้วก็มันเป็นวัน
อ่า
เลยนะ
ห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
อันนี้เป็นประเพณีธรรมเนียม
ตอนนี้ก็
ของจีน เป็นวันไหว้บรรพบุรุษ
ฟังเพลงกันเรื่อยๆนะครับของพิเศษนะครับ
ณสถานที่แห่งนี้ก็คือเขาถ้ำเสือ สุสุสานสุขนิรันดร์วัดเขาถ้ำเสือ วันนี้เป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณกับ บรรพบุรุษ วันนี้ลูกหลานก็มาไหว้ อาเตี่ยหินแซ่ตันอาม่าเสงี่ยมตะเพียนทอง ญาติพี่น้องก็ได้มารวมตัวกัน วันนี้ก็
อย่างนี้แล้วก็
ใครมาก็ขอให้แต่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยนี่ วันนี้ก็ นี่พี่ใหญ่คนโตแม่พี่ใหญ่มาแล้วนะ แล้วก็ น้องคนที่ เก้า
โถแก้วน้ำอยู่ไหนวะ
ลูกชายคนที่เก้า ลูกชายคนเล็กน้องจอย
แก้วน้ำมีไหมไม่ของมีสองใบอยู่ในนี้
แล้วก็มีไอ้คนหนึ่งไอ้ไอ้ที่มันเสียงดัง
แกล็อกประตูป่ะ
นี่เสียงดังอย่าด่าผัวออกทีวีนะครับผมถ่ายทอดสดอยู่นะครับ มีอะไรอยู่ในใจนะครับ
ข้าวอะไร
อันนี้ ให้ลูกหลานที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลได้ไหว้ด้วย เป็นการไหว้
ใครอยู่บนรถวะเก็บเก็บตัก
มีค่าตักกินได้มีไว้ต่างหากมี
ไม่ใช่ที่ที่เอาไว้ข้าวเนี่ย
เอาไว้ก็เอามาข้างหลังเนี่ย
เอาปิโตนี่ก็ได้
อ่าสัญญาณไม่
กินก็กินใครอยู่ก็กินดิ
เก็บเองตักข้าวนี่หน่อยดิ
โทรศัพท์สัญญาณไม่ค่อยดีเว้ย
โอ้ย พี่พูดเห็นกระเป๋าตังค์เขาปะ
เก็บเก็บเก็บขึ้นไปตักข้าวมาสักสองถ้วยสิเก็บ
กล้องห้อยอยู่นั่นไง
อะไรนะ
ข้าวในในหม้อน่ะตักมาสักสองถ้วยดิ
อ่ะนี่อะใครหาไอ้ น้ำกิน กระป๋องน้ำกิน ไม่ไม่เอามาขี้เกียจไว้นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวมาอันนึงจะไปลองใช้ดูที่ว่ามันดีหรือเปล่าแต่เพื่อมันเลยไงไม่ต้องหา ที่ทีหาหาหา เอาเอาหม้อเอาออกมาก็ได้เก็บจะได้ไม่ต้องขึ้นไป อันนั้นก็หยิบของก็หยิบอันนั้นเอาไปเลย เราก็เอาเก้าอี้ลงมาเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อน
มันค่อยๆถอยอ่ะเอาเก้าอี้วางไว้ก่อนเดี๋ยวแจก
ก็ใส่ลูกไม่เอาลงมาเลย
แต่วางเก้าอี้ไว้ก่อนแล้วแจกลงตัวลงมาก่อนเด็ก
ดูนี่ไม่ได้เงิน
พอดีเดี๋ยวเก้าอี้ลงอะตัวไม่ลง
ใช่จะลอง
เราไม่มีเก้าอี้
เตรียมมาด้วยเลย
ไม่เก้าอี้เนี่ยนั้นไม่ได้หรอกเวลาเราไปเรานั่งแล้วเราบังคนอื่น คนอื่นเขาไม่มีแต่เราอยู่คนเดียวมันแปลกแยก
แจ๋แจ๋มีหนูก็มีของส่วนตัวเหมือนกัน
เอาหม้อข้าวลงมา
ก็ข้าวลงมาแล้วไง
ไม่ไม่มันตรงนั้นใครไป
เดี๋ยวฝรั่งมาคุยกัน
นั่นน่ะตั้งแต่ตอนงานแม่แหละไม่รู้เหมือนกัน
เรียนเปล่า
ก็ยังบอกคนหนึ่งใครมาลาดอะไรวะ
ไม่เทียนไม่ก่อนนะ
นี่ไม่มีจานนะลูก มีจานมีชามเอามาเนี่ยกระกระมังนี่ไงเยอะแยะเลย
จานมันคนนั่งนี่มันอยู่
กระสุนใช่ไหม
ใจเย็นเสร็จแล้วก็กิน
นี่ผู้ชายแจกก็รูปแจกก็เจออันนึง
เดี๋ยวไว้ไล่
กระสุนหนังกระสุน
ไปเอามะม่วงไป
ลืมไปเนี่ยเออไปถอดทำไมไม่ได้ถอด
บอกแล้วบอกแม่แล้วแปดแปดเอ่อสี่หนึ่งแปดออกไปแล้ว เหลือแต่เก้าสามศูนย์กับห้าสามห้าห้า
ร้อยคูณร้อยเป็นยังไงตักใส่ถ้วยใช่ไหม
กับสามห้าห้านี่
ร้อยคูณร้อยนะแม่นะ
เออเหลือแต่ สามห้าห้านี้แล้ว แต่ว่าจะตัวไหน อันไหนเท่านั้นแหละ
โอ้น้ำอะไรอะน้ำเปล่าหรือน้ำน้ำอยู่น้ำอะไรลูกน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
เออนั่งนั่นแหละ
ไม่ใช่หนู หลังก็แบบนี้เคยว่าอะไร
อันเนี้ยถ้วยของแม่อันเนี้ย
เคยใส่ข้าวไว้
อ๋ออันนั้น
ใหญ่กันใหญ่
อ้าวเร็ว
เอาสิบสองล้าน
เดี๋ยวลุงเดี๋ยวตรงนี้มันกระ
ไม่เข้าหรอกมันลมมันพัด เดี๋ยวไม่มีคนกดนั่นให้
เอารถ เอาจุดประทัด
มันไม่มีสามสามห้า
อ๋อไม่มีสาม
แต่ว่าจะหาสามตัว
นู่นค่ะพอดีเขาซื้อมาจากนู้นนะคะมันก็เลยจะต้องเอาเลขนั้น
ไม่ถึงแล้วสาม
จุดประทัด
ก็ถูกได้
อ๋อ
เจ๊ไป
งบไงจะเอาสามตัว ลุงกระจายหมดปะวะ
ไปข่าวก็คิดถึงนะเออสาย
ไม่เหลือ
ใช่ไหม
ไปกลับมาหาอีก
ลุงมันกระจายหมดเลยแม่ไม่ให้แล้วว่า
ที่อะไรเจ็บ
โอ้ทะเบียนรถอ่ะลูกเขยแน่นอน
ฮะ
นู่นนู่นใบมันกระจายอยู่นู่นแล้ว
จะเก็บหยุดแล้วก็ก้มตรงหน้าจะเก็บเลยเห็นไหมเห็นเชือกสีแดงเปล่า
สีเหลือง
สีสีอีเห็นเป็นสีแดงอะอีตรงนั้นน่ะเห็นปะ
ผ่านย้อน
เออนั่นแหละ
ไม่เหลือแล้ว
หลายรอบแล้ว
เพื่อเพื่อ
อ๋อเหลือ
จะเก็บ สวยเลยเหรอ
รวยรวยก็นี่ต้องสาว
แต่ว่าอย่าเพิ่งเลขมาอีกแล้ว
เลขอะไรอ่ะ
นะคะหูแว่วนะ
ไม่มี
หกเก้าสามกับเจ็ดศูนย์
อ้าวหกเก้าสาม
หกเก้าสามกับเจ็ดศูนย์ใช่ไหมนี่ศูนย์นะใช่ศูนย์ไหม
โอ้โห
หมด
หมด
ใช่ศูนย์นะ
เออตั้งใจฟังอยู่
เก้าสามก็หมด
อ้าวหก
ให้ให้พี่บุญดูเอ้ยให้พี่
หมดซื้อได้ดี
น่ารักได้
หกเก้าสามเจ็ดศูนย์ข้างล่าง
ใบบัตรซื้อแล้วใบเลขนี้หกเก้าสาม
อ๋อหกเก้าสามกับเจ็ดศูนย์
แล้วก็
สามสองหนึ่ง